ว่ารถโซนนี่ก็ไปหาตาเยอะเหมือนกัน
เช้านี้ก็อยู่ที่หน้างานแล้วนะ เป็นแผ่นปูนนะครับ เตรียมตัวจะลุย อ๋อไปทางไหนแล้วนี่ ขึ้นแต่ช่างบ่ โอ้เนาะ ชนรถคันไหนรถผมนี่ชนได้นะถ้าชนคันนี้นี่
ป้ายแดงอย่างเดียวนะครับ
ผมสู้ยันศาลฎีกาเลยนะ คันนี้ ผมรักมาก
ขอของเห็นบานนะ
เช้านี้ก็แดด จ้าอยู่นะ แต่ว่าที่ทำงานไม่น่าโดนแดดนะ เอ้ย แดดแดดเข้าไม่ได้ เอ้าใครมานอนอ่ะ
นี่เลยเปอร์เซียแท้มาเอาเสื้อดิ
แท่น มีใครมาหาผมหรือเปล่า วันนี้ก็เช้าวันที่สามนะครับ
คันสองไม่ล้อแค่นั้นน่ะ
ก็เดี๋ยวพาดูงานกันมันเป็นล้อกระเทยไงโปรเฟีย เออ
นี่หรือเปล่าคันที่จะทำที่ว่าเปอร์เฟียแท้ เหล็กนะ
รถไข่นอ
เหล็กนะ ข้างในบานอย่างนี้
มีใครเข้ามาหรือเปล่า มีใครเข้ามาหาผมแน่เลย
เอฟซีมาเอาเสื้อยี่สิบตัวเลย
ก็เช้าวันที่สามเดี๋ยวเตรียมวันนี้ได้พ่นสีแน่นอน อ่า นี่นะ ผมก็ถึงหน้างานมันมาดเลย
ตอนนี้หน้าคุณคุณ
หลายคนก็ถามว่าผมไม่นอนกินอยู่ยังไงนอนยังไง
หน้าคุณคุณเลย
ก็ผมนอนรีสอร์ทนะครับ นอนรีสอร์ท อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าใครมานะ มี เอฟ ซี น่าจะมาหาผมแน่เลย ไปเดี๋ยวลงไปดูกัน อ่ะมี เอฟ ซี เอาของมาฝากอีกแล้ว อยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมทำงานนี่ครับ
ฮะ
ครับ ทำงานถนนเส้นนี้แหละครับ
ขอทำงานถนนเส้นนี้บอก
ครับ
โอ้ยเปลี่ยนเลยโปรเฟียน่ะ
อันนี้รถเถ้าแก่ครับ
อ๋อรถเถ้าแก่นะ
ครับ
เปลี่ยนเลยโปรเฟียเปลี่ยนเลยมาเดี๋ยวผมให้เสื้อตัวหนึ่งเอาใส่ไซส์อะไร
ไซส์ L
เอ็กซ์ แอล ได้ไหม
เอ็กซ์ แอล ครับ
เอ็กซ์ แอล นะ โอเค ก็ เอฟ ซี ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม เดี๋ยวดูเสื้อให้เขาก่อนนะ ดูเสื้อให้ เอฟ ซี ก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าวนี่ เอฟ ซี เหนียวแน่นแล้วก็เหนียวกลับไปเหมือนกัน ใจมาใจกลับ อ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
มารอแต่เช้าเลย
<laughs> เอฟ ซี มารอแต่เช้าเลยป๋าบอก <laughs> ป๋าบอกแต่พอดีของผมมีแล้วไม่เป็นไรก็เดี๋ยวนั่นคืนผมมา
ไอ้
ฮะ
เมื่อวานนี้โอ้ยถ้าไม่เด็กบอกว่าช่างบอยทำแล้วมันไม่ให้นะ
อ๋อ
ผมไปซื้อไปแล้ว
อ๋อ
บอกเฮ้ยช่างบอยเขาบอกให้มาเอา
อ๋อ
เฮ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้
ต้องบอกชื่อผมเลย
บอกชื่อเลย
อ่าถ้างั้นไม่ให้
โอ้ไม่ให้
อ่า ถ้ามาถ้าไม่ให้เดี๋ยวผมประกาศเลยนะร้านไหนไม่ให้นี่ร้านนั้นดับนะ
รับเลยพี่
ดับเลยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> แล้ววิ่งงานอยู่แถวนี้เหรอลูกพี่
ครับย้ายไมโครของดอนเมืองเนี่ยครับ
เหรอ อ๋อเอาไปใส่ด้วยนะเสื้อ
ครับผม
เพราะว่าปีหน้าผมจะเริ่มขายแล้ว
อ๋อครับ
ปีนี้จะแจกไว้ก่อนแจกน้ำจิ้มปีหน้าก็จะขายแล้วจะเปิดบูธขายแล้วเออ
ดังแล้ว
โอเค
เห็นเขาซื้อหัวมาตั้งนานนะครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่
อ๋อ
ตั้งแต่ช่างบอย มาทำอยู่อรัญครับ
อ่านั่นแหละตอนนั้นแหละ
ผมก็ยังคิดดูคิดอยู่ว่า ทำมาเลย นึกว่าจะไม่ใช่ช่างบอยมาทำ
<laughs> นี่แหละแต่เช้านี้ก็เมื่อวานเฮียเขาไปตามอะไรมาที่ขาดนี่ มาครบหมดแล้วทางร้านจะไม่ให้นะพอดีบอกว่าผมผมเป็นคนมาทำก็นี่ให้มาเรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้วนี่นะ
นี่ครับพี่ผมไปทำงาน
ครับผมโชคดีครับโชคดีครับผม นี่ก็ได้มาแล้ว ทีแรกจะไม่ให้นะ ได้มาเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเช้านี้เริ่ม พ่นสีนะวันนี้ก็เดี๋ยวใส่รายละเอียด รายละเอียดต่างๆแล้วก็พ่นสีนะ ก็รอชม คลิปช่วงบ่ายอีกทีคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม